สวัสดีค่ะ พบกับรายการ วันนี้เราก็จะมาชวนน้องๆนะในออฟฟิศของเราเนี่ยมาเล่นเกมกันอีกแล้ว เกมนี้ก็ง่ายๆ basic หลายๆ คนก็คงเคยเห็นเป็นการเอาขนมนะคะ มาวางไว้ที่หน้าแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าไปที่ปากให้ได้ แต่ความยากมันจะอยู่ที่ว่าเราจะมีเวลาจำกัดนะคะ สามสิบ วินาที แล้วก็ถ้าใครทำไม่ได้ fail ไปเนี่ยเราก็จะมีบทลงโทษนิดนึงนะจ๊ะไปดูกันไปตามคนแรกก่อน
กล้องไหนสวัสดีครับ สวัสดีครับ โชนนะครับได้ยินไหมเฮ้ย สวัสดีครับ วันนี้มาเล่นเกมนะครับที่เชิญนะครับ ก็โอริโอเหมือนเดิม วางบนหน้าผาก แล้วก็ไหลลงปากนะ
พร้อมไหมโชว์
พร้อมอ่ะ
พร้อมนะจับเวลาสามสี่ไป
ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อเลย
หน้ามัน
โอ้ย
เพิ่งดิให้เวลาเตรียมใจหน่อยดิ มาไม่บอกเลย
ให้เวลาเตรียมใจหน่อยดิมาไม่บอกเลย
ชื่อต้าครับ
ตาพร้อมไหม
ไม่เคยพร้อมอ่ะทุกครั้งอ่ะพี่ ไม่เคยพร้อมเลย
พร้อมแล้ววางขนมไว้ที่หน้าผากนะจ๊ะ
พี่ผมบอกว่าไม่พร้อม หน้าผาก
หน้าผากครับ
ครับ
หน้าซีดแล้วครับ
พร้อมนะสามสี่ไป
เวลาเดินไปเท่าไหร่ละแม่
ได้อะครับได้
ตาสู้เขา เท่าไหร่แล้วแม่เวลาตอนนี้
สิบสามวิ
ไปครับ
กูนี่หว่า
สวัสดีครับ เดี๋ยวใช้ตัวช่วยหน้ามันมันไงเวลาแปะปุ๊บหน้ามันมันมันเลยไม่ไหลลง เราก็เลยต้องใช้
โอ้ถ้าเมื่อกี้พี่เอาแป้งโอริโอที่หายนะ
พี่เห็นอธิบายเยอะวิปครีมละลายเขาเติมใหม่
ทาไว้ก่อน เอายัง
พร้อมไหมครับ
พร้อม
นะคะสามสี่ไป
อีกรอบหนึ่ง
มาพร้อม
พร้อมนะสามสี่ไปค่ะ
สวัสดีครับน้องแบงค์นะครับวันนี้เราให้มาเล่นเกมกินขนม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่
พร้อมไหม
พร้อมเพ่แป๊บนึงแป๊บนึง
โอเคนะ
โอเค
หนึ่งสองสามจับเวลา
Nice. โอ้ยเสื้อเก่งด้วย
สวัสดีครับผมทูนะครับไม่ใช่แล้วมันจะลงไงวะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้วครับไม่ใช่ตัวช่วยเหรอไม่ใช่
ไป
ไม่ขยับเลยนะ
A few moments later.
นาทีเดียวนะ
เออสิบห้าวิ
เฮ้ยเฮ้ยมาดีมาดี
One week later.
เฮ้ยมึงพลิกพลิกปุ๊บเข้าปากเลยเนี่ย เอาปาก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เฮ้ย
ครับชื่อมิกครับ เออ
วางไป
วางครับ
เอายังหนึ่งอะไรหนึ่งสองไปเริ่ม
อืมจะลงไงครับ
เออเออเฮ้ยมิกดี
ไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบ
ตั้งสติ
ไอ้มิกตายเหลืองแล้วตายเหลืองแล้ว
ไปล้างเลย
ช่วยค่ะ ขอโทษ ปีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกล้ามเนื้อหน้ากันว่าโบท็อกก็ทำอะไรเราไม่ได้
อ่ามาแม่มา
น่ากลัวมากเลย มันยากอยู่นะ
พร้อมยังพี่
หนึ่งสองสาม
มาแล้วครับสิบปีแล้วพี่ปีสิบปีแล้ว
ตามสถิติพี่ปีไม่เคยพลาดสักเกม
มันไม่ล่วงลงมาเลย
หมอไหนได้แม่
ไม่ได้ฉีดโบท็อกเลยแม่ตึง
เขย่าหน้าดิ
ใจไม่ดีเลยอ่ะ ปลายนะคะสถิติก็คือโดนทุกเกม
เกมนี้น่าจะรอด
โดนแม่
พร้อมไหมคะ
เอานะหนึ่งสองไป
อย่างนี้ก็ลวกสิ เฮ้ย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 
ขนตาก็คือ
เหลือสิบห้าวิ
ยังมีเวลา
บังปะ
ยี่สิบวิแล้ว
Hello, motherfucker.
จบ ปิดห้องปิดห้อง
สวัสดีครับมอนนะครับชนะนะ
นะยังเอายังเริ่มหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวางให้มันเป็นแบบ
พร้อมนะฮะ
เดี๋ยวครับ
หนึ่งสองสาม
เอาไปเอาไป
หนึ่งสองสาม
มันไม่ลงมา
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โหกางเกง
ทุกคนน่าสงสารเขากันมากเลยทุกคนตอนนี้คือแบบเละกันไปแล้วเกมนี้ทุกคนก็เฟลกันหมดแสดงว่าความสามารถแบบ ไม่ถึงนะจ๊ะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะติดตามต่อเกมหน้าเดี๋ยวหาเกมแบบเจ๋งๆมาเล่นกันเนาะบ๊ายบายไปแหละ
เออ